ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามา survey เส้นทางครับผมที่อำเภอเชียงดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทริปนะครับหนีร้อนผ่อนคลายสบายๆที่เชียงดาวนะครับ ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ นะครับ สองฝากฝั่งนะครับ นี่เป็นน้ำปิงนะครับ นี่ดูกาลาสีเรือผมครับ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้เราจะใช้เล่น เล่นน้ำนะครับ นี่นะครับแหม มีน้องๆเล่นน้ำอยู่นะครับ ปั๊บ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  โดดเลย นี่ครับแน่ โอ้โหนี่นะครับ อ้าวหายอ้าว โหนี่ดูภาพบรรยากาศครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันนะครับว่าตัวใหญ่แค่ไหนครับ เร็วดิ ปลาหายแล้ว